ประชาชนจำแทบจะไม่อยากจำประชาชนจะตัดสินใจเรื่องแก้ไม่แก้รัฐธรรมนูญด้วยบัตรสีเหลืองนั่นแหละและเชื่อเถิดว่าการไม่เห็นชอบจะออกมาเยอะมาก ไม่เห็นชอบเพราะอะไรเพราะว่าประชาชนไม่ว่าจะเป็นฝ่ายใดมีประสบการณ์มาอยู่ว่าหลังจากรัฐธรรมนูญฉบับนี้ใช้ นะ กฎหมายและรัฐธรรมนูญไม่ได้รังแกใครเลย แต่นิสัยคนต่างหากนิสัยของนักการเมืองต่างหาก ที่คุณจะต้องแก้ และขณะเดียวกันกฎหมายลูกที่รองรับหรือใดๆหรือการบังคับใช้กฎหมายต่างหากที่จะต้องทำให้มันเด็ดขาดรวมทั้งองค์กรอิสระต่างหากที่จะต้องเปลี่ยนแปลงและแก้ไขนิสัยของตัวเอง เพราะฉะนั้นการควบคุมพฤติการปัจจุบันเรามีโลกโซเชียลมีเดียที่แม้ไม่ต้องเข้ากรรมการตรวจสอบยังไม่เข้ากรรมการตัดสินเลยประชาชนก็ตัดสินให้แล้ว ดังนั้นดิฉันจึงคิดว่าการแก้ไม่แก้รัฐธรรมนูญปัจจุบันประชาชน เข้าใจและตัดสินใจได้ง่ายมากและกาง่ายกว่าอีบัตร2ใบข้างหน้าอีก